ผลการแข่งขันรอบที่สองหรือรอบ สิบหก คนสุดท้ายของนักแบดมินตันไทยในรายการซาติโอกรุ๊ปออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เป็นผลการแข่งขันของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นรายการสะสมคะแนนระดับ บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Super ห้าร้อย ชิงเงินรางวัลรวม สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบห้าล้านสี่แสนบาท โดยจัดขึ้นที่นครซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ เครือรัฐออสเตรเลีย ประเภทหญิงคู่ มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาด จับคู่กับ ซาบรีนาโสพิตาเวทเลอร์ คู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบ ของโลก แพ้ให้กับ หูหลิงฟัง จับคู่กับ เจิ้งอยู่เจี๋ย คู่อันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกจากไชนีสไทเป หนึ่งต่อสอง เกม ด้วยคะแนน สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว เมศุภนิดาเกตทอง มือวางอันดับ หก ของรายการและมืออันดับ สิบสี่ ของโลก ชนะ หวงอยู่ซืน มืออันดับ สามสิบเก้า ของโลกจากไชนีสไทเป สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ ยี่สิบสอง ยี่สิบ ประเภทหญิงเดี่ยว ครีมบุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์ มือวางอันดับ แปด ของรายการและมืออันดับ สิบห้า ของโลก แพ้ให้กับ มานามิ ซุอิซุ มืออันดับ สามสิบแปด ของโลกจากญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน เจ็ด ยี่สิบเอ็ด และ สิบหก ยี่สิบเอ็ด ประเภทคู่ผสม นายยาคูรัต จับคู่กับ คริสตัลไลน์ จากแคนาดา แพ้ให้กับ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุบทอง จับคู่กับ เจน เชนิชาสุดใจประภารัตน์ คู่มือวางอันดับ สาม ของรายการและคู่อันดับ สิบสอง ของโลก ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ สิบ ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์ มือวางอันดับ สี่ ของรายการมืออันดับ แปด ของโลก และแชมป์โลกปี สองพันสิบสาม ชนะ ทิฟฟานี่โฮ มืออันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ของโลกจากออสเตรเลีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด เจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบ ประเภทคู่ผสม โนแอล ภูวนัทหอบรรลือกิจ จับคู่กับ มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่อันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก ชนะ อันดิก้ารามาดีอันซิยา จับคู่กับ โนโซมิชิมิสึ คู่อันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ของโลกจากออสเตรเลีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ทั้งสองเกม และประเภทคู่ผสม อัดนันเมาลาน่า จับคู่กับ อินดาคาฮายาซาริจามิล คู่มือวางอันดับ แปด ของรายการและคู่อันดับ ยี่สิบห้า ของโลกจากอินโดนีเซีย แพ้ให้กับ โอโม ภัคพลธีรรัศกุล จับคู่กับ ปอป้อ ทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่อันดับ หกสิบห้า ของโลก หนึ่งต่อสอง เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ห้า ยี่สิบเอ็ด และ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาในรอบที่สองรายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสองจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาท และประเภทคู่จะได้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม สามพันหกร้อย คะแนน ผลการแข่งขันรอบแรกหรือรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายของนักแบดมินตันไทย ในรายการซาติโอกรุ๊ปออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า เป็นผลการแข่งขันของวันอังคารที่ สิบแปด และวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทคู่ผสม ริโออากุสติโน จับคู่กับ ปริสกาคุสติอาดี คู่อันดับ สามร้อยสามสิบแปด ของโลกจากออสเตรเลีย แพ้ให้กับ โนแอล ภูวนัทหอบลือกิจ จับคู่กับ มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่อันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด และ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว เมศุภนิดาเกตทอง มือวางอันดับ หก ของรายการและมืออันดับ สิบสี่ ของโลก ชนะ คารุปาเตวาเลชานา มืออันดับ สี่สิบเอ็ด ของโลกจากมาเลเซีย สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบหก ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ประเภทชายเดี่ยว หลินชื่นยี่ มือวางอันดับ ห้า ของรายการและมืออันดับ สิบสอง ของโลกจากไชนีสไทเป ชนะ อิคคิวพนิชพลธีรรัศกุล มืออันดับ สามสิบแปด ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ทั้งสองเกม ประเภทหญิงเดี่ยว ครีมบุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์ มือวางอันดับ แปด ของรายการและมืออันดับ สิบห้า ของโลก ชนะ เฟยหัว มืออันดับ สองร้อยสิบเจ็ด ของโลกจากออสเตรเลีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด แปด และ ยี่สิบเอ็ด หก ประเภทคู่ผสม โอโมภัคพลธีรรัศกุล จับคู่กับ ปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย คู่อันดับ หกสิบห้า ของโลก ชนะ อากิระโคกะ จับคู่กับ มิซากิมัตสึโทโมะ คู่อันดับ สองร้อยสิบเจ็ด ของโลกจากญี่ปุ่น สองต่อหนึ่ง เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เก้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์ มือวางอันดับ สี่ ของรายการมืออันดับ แปด ของโลก และแชมป์โลกปี สองพันสิบสาม ชนะ แจ็คกี้เดน มืออันดับ สี่ร้อยสิบแปด ของโลกจากแคนาดา สองต่อศูนย์ เกม ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบ และ ยี่สิบเอ็ด หก ประเภทคู่ผสม อูซวนยี่ จับคู่กับ หยางชูหยุน คู่อันดับ หนึ่งร้อยสาม ของโลกจากไชนีสไทเป แพ้ให้กับ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุบทอง จับคู่กับ เจน เชนิชาสุดใจประภารัตน์ คู่มือวางอันดับ สาม ของรายการและคู่อันดับ สิบสอง ของโลก ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองเกม และประเภทหญิงคู่ แจสมินแลม จับคู่กับ ยี่หยวนลิม คู่อันดับ สองร้อยสิบแปด ของโลกจากออสเตรเลีย แพ้ให้กับ มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด จับคู่กับ ซาบรีนาโสพิตาเวทเลอร์ คู่อันดับ หนึ่งร้อยสิบ ของโลก ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน แปด ยี่สิบเอ็ด และ หก ยี่สิบเอ็ด ลิงก์รวมไฮไลท์การแข่งขันของนักแบดมินตันไทย มีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอหรือคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ